ครับก็มาดูนะครับแบบที่สองนะครับก็เป็นการเล่น แบบเกานะครับอันนี้ก็จะยากขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องมี basic การเกานิดนึงเวลา basic การเกานะครับก็คือนิ้วชี้อยู่สายสามนิ้วกลางสายสองนิ้วนางสายหนึ่งนะครับแล้วก็นิ้วโป้งเล่นสามสายบนนะครับผมจะเอาคอร์ดเนี่ยแหละครับคอร์ดจากจากเพลงเนี่ยนะครับคอร์ด G คอร์ด D คอร์ด C เนี่ยมาเรียบเรียงใส่เมโลดี้เข้าไปครับเมโลดี้มันก็จะเป็นอ่าเป็นเมโลดี้ท่อนร้องครับ Happy birthday to you เนี่ยนะครับ Happy birthday to you แต่ว่าผมจะใส่คอร์ดเข้าไปด้วยครับมันก็เดี๋ยวผมจะเล่นตัวอย่างให้ดูก่อนมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ฮะ นะครับก็อันนี้จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้อง มือซ้ายมันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับก็เริ่มต้นเลยนะครับ จริงๆแล้วเริ่มต้นมันจะเป็นคอร์ด G ใช่ไหมครับเมโลดี้มันจะเป็นตื้อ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  ผมก็จะเล่นเป็น นะครับสไลด์สายสองมาก่อนนิ้วนาง เฟสสามนะครับ นะครับคอร์ดสองเป็นคอร์ด D เนี่ยเมโลดี้นะครับมาถึงตอนแรกจะเป็นตื้อตื้อตื้อนะครับเราจะดึงสายหนึ่งกับสายหกพร้อมกันครับ แล้วใส่นิ้วก้อยนะครับ แล้วก็เป็นคอร์ด D ตรงนี้นะครับมีการเปลี่ยนนิ้ว ซึ่งเป็นคอร์ด D เหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนนิ้วนะครับจากตรงนี้นะครับนิ้วกลางสายหนึ่งเนี่ย มาเป็นนิ้วกลางมาอยู่สายสองเฟสสามครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้นิ้วก้อยมาอยู่ที่ เฟสห้าตรงนี้นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนนิ้วเนี่ยเดี๋ยวนิ้วก้อยมันจะมาไม่ถึงนะครับอ่ะดูใหม่นะครับ นี่สายสามสายสอง นะครับนี่ครับ ต้องเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเมโลดี้สายเปล่าพอดีนะครับก็ยกนิ้วกลางขึ้นมาใส่สายสายสองได้เลย นะครับพอเราเล่นนะครับ กลับมาคอร์ด G ครับ ทีนี้คอร์ด G ก็จะเป็นเบสนะครับสายหกแล้วก็เมโลดี้โน้ต G สายสายหนึ่งครับ ทีนี้ท่อนต่อไปเนี่ยมันจะเป็น คอร์ด G นี่แหละแต่ว่าตอนเป็นคนคนที่ร้องเนี่ยจะเป็นเมโลดี้เสียงสูงครับ Happy Birthday เราก็ต้องมานะครับเป็นเมโลดี้เสียงสูงเหมือนกันนะครับ Happy Birthday นะครับ Happy อันนี้เป็นโน้ต G อ่ะเบสเป็น G นะครับแล้วข้างล่างเป็นโน้ต D นะครับเฟสสิบ แล้วก็ดีดสายเปล่านะครับสายสาม นะครับแล้วก็เป็นเมโลดี้โน้ต B Birthday นะครับ Happy Birthday นะครับ นะครับแล้วกลับมาที่เดิมนะครับ นะครับจะเป็น สายนะครับสายหนึ่งเฟสสาม แล้วก็มาเป็นคอร์ด D นะครับ อ่ะดูใหม่ตั้งแต่แรกนะครับ ช้าๆ อ่าตรงนี้นะครับตื้อตื้อ ตื้อแล้วก็สายเปล่าสายหนึ่งนะครับสายเปล่าสายอ่าสายเล่นสายสามก่อนแล้วก็สายเปล่าสายหนึ่งนะครับ อันนี้ยังเป็นคอร์ด G อยู่นะครับแล้วก็ อ่า มาที่คอร์ด D นะครับ ตรงเฟสที่ห้านะครับอันนี้ไม่เป็นคอร์ดคอร์ดในนะครับ แต่ว่าเราจะเล่นเมโลดี้ Happy Birthday นะครับ Day to you แต่ว่าเราจะเล่นต้องเล่นเบสนะครับโน้ต D เข้าไปด้วยนะครับ Happy Birthday นะครับก็คือ โน้ตนะครับสายห้าเบสนะครับต้องทีนี้นิ้วชี้เราต้องทาบครับสไลด์นิ้วก้อยมาเฟสที่แปดครับ นะครับแล้วก็เล่นเมโลดี้นะครับโน้ต B เนี่ยเฟสที่เจ็ดเนี่ยพร้อมกับเบสนะครับสายหกไอ้สายห้าครับ แล้วก็จะมีการเกา นะครับ เพื่อให้เสียงมันไม่โล่งนะครับ นะครับแล้วก็มานิ้วก้อยเนี่ยมาโน้ตนะครับสายสองนะครับโน้ต G นะครับไอ้นิ้วชี้เนี่ยเราต้องทาบไว้นะครับถ้าเราไม่ทาบไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นเมโลดี้ตรงนี้ไม่ได้นะครับไม่ทัน นะครับแล้วก็กดนิ้วก้อยนะครับพอเราเล่นสายสองกับสายสามนะครับ แล้วกดนิ้วก้อยมาที่สายสองครับ ตรงเฟสที่ที่แปดนะครับ แล้วก็เล่นสายสาม จบที่คอร์ด G ครับ นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ต้องฝึกจากช้าๆก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันต้องมีการเปลี่ยนมือซ้ายค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมเล่นช้าๆทั้งหมดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้ก็ลองฝึกตามกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ